อ่ะไปแลกกันทีพังงามั้งเออ
ไปแลกันต่อ อ่านะครับไปแลกันที่นักท่องเที่ยวให้ชมแสงแรกของปีเหมือนกันนะครับที่จุดชมวิวของฝั่งอันดามันนั่นคือเสม็ดนางชีที่พังงาครับ โดยเมื่อหัวเช้านะครับหกนาฬิกาเลยเนี่ยชื่นชมนักข่าวนะครับไปคว้าโรเหมือนกัน <laughs> วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจุดชมวิวเสม็ดนางชี บูติกรีสอร์ทนะครับอยู่บ้านรมหินหินรมนะครับคอยบ้านหินรมหมู่ซ่องตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงามีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่ชื่นชอบลงไล่ในธรรมชาตินะครับเดินทางมาพักค้างแรมเพื่อรอได้รอเลเลแซงเรกของปีวันไม่สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับห้องพักนี้เต็มทุกครั้งแล้วโดยเฉพาะจุดชมวิวเสม็ดนางชีที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องห้าปีแล้วเนื่องจากจุดนี้
อืม
Amazing ของอ่าวพังงานะครับแบบพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบองศามีป่าเขาเรียกป่าเกาะแล้วก็เข้าหินปูนสลับรูปแบบโอ้โหลากไล่เรียงรายกันนะครับสวยจนสุดหรูลูต้าเลยทีเดียวและผู้ประกอบการเนี่ยได้สร้างห้องพักแบบเก๋ๆสไตล์บูติกพร้อมสั่งรังสรรค์เมนูซีฟู้ดที่สุดเส้นอร่อยไหวต้อนรับด้วยโอ้วัตถุดิบนี่ไม่ต้องเร่งซึ่งเนี่ยอิจฉาเลยกับน้องยิงออม
ค่ะ
วัตถุดิบจากชาวประมงพื้นบ้านนะครับปัจจุบันกลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญต้องห้ามพลาดของจังหวัดพังงานักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเสม็ดนางชีคืออะไรล่ะครับน้องยิงออม
ค่ะ อ่าไล่คุณก็ส่งไส้ว่าคำว่าสแมทนางชีคืออะไรเขาบอกว่าเดิมที่ชาวบ้านเรียกว่าแมทนางชีค่ะเขามีที่มาแล้วผีเบาเกรียงนะคะมีเรื่องราวว่าในอดีตค่ะหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีพระภิกษุชาราหนึ่งรูปอาศัยอยู่ที่เข้าพระอาเท้าแล้วก็มีภิกษุนุ่มอีกหนึ่งรูปอาศัยอยู่ที่เข้าพระอาจนุ่มแล้วก็มีแม่ชีกันนะคะอยู่แค่แค่จุดชมวิวนี่เลยค่ะเราก็จะเดินไปมาห้าสู้กันต้องเดินผ่านลำคลองทีนี้พอแม่ชีเดินผ่านก็ต้องมีการแมทพาขึ้นพี่เบาเกลียง
ครับ เม็ดผ้านี่เป็นสไตล์เม็ดก็คือพับขึ้นมาทกขึ้นมาอ่าครับ
ทอกทอกขึ้นมา อ่าก็ต้องทอกต้องทอกเลยนะถ้าไม่ทอกก็คือใช้ผ้าเปียกน้ำเออต้องแมทนะคะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแมทนางชีนะทีนี้ก็เพี้ยนมาเป็นสแมทนางชีในปัจจุบันนั่นเอ
อ่า ต้องเม็ดต้องเม็ดนั่นแหละ <laughs> ครับ อืม